97 Podcast A Perfect Life ชีวิตดีๆ ที่ลงตัว พัฒนาตัวเองไปกับเรา 97 Podcast
สวัสดีค่ะ พบกับ Deep Dive อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าคิดมากเลยค่ะ ในยุคที่ข้อมูลมันท่วมท้นขนาดนี้ เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีการลืมอย่างมีกลยุทธ์เนี่ยอาจจะสำคัญกว่าการพยายามจำทุกอย่างซะอีก วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา เพื่อทำความเข้าใจแนวคิดปัญญาแห่งการปล่อยวางเนี่ยแหละค่ะ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะเข้าใจให้ชัดๆเลยว่าทำไมทักษะการลืม โดยเฉพาะการละทิ้งความรู้เดิมหรือ unlearning เนี่ยถึงกลายเป็นเรื่องจำเป็นมากๆในยุคดิจิตอลนี้ เราจะมาดูกันนะคะว่าการลืมแบบไหนที่สำคัญ พลังของ unlearn คืออะไร แล้วก็สุดท้ายเราจะสร้างสมดุลระหว่างการจำกับการลืมได้ยังไง เริ่มกันเลยนะคะ คือแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเราถูกสอนให้จำให้ท่องใช่ไหมคะ แต่ยุคนี้ข้อมูลมันเข้าถึงง่ายมาก แค่ปลายนิ้วเองทำไมจู่ๆเรื่องการลืมถึงกลายเป็นหัวข้อที่เราต้องมาคุยกันจริงจังล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาชี้ให้เห็นว่าการลืมมันไม่ใช่แค่กลไกธรรมชาติของสมองนะครับ ที่แบบคอยคัดกรองเรื่องไม่จำเป็นออกไป อย่างเช่นลืมว่าเมื่อวานจอดรถไว้ชั้นไหนอะไรแบบนั้น หรือว่าไม่ใช่แค่การพยายามจะลืมเรื่องที่มันเจ็บปวด เพื่อสุขภาพจิตที่ดีขึ้นอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันมีอีกมิติหนึ่งครับที่สำคัญมากๆมากๆเลยในยุคปัจจุบัน ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการละทิ้งความรู้เดิมหรือ unlearning
อ๋อ การละทิ้งความรู้เดิม
ครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นการลืมในเชิงกลยุทธ์เลย
ฟังดูเหมือนไม่ใช่แค่ปล่อยให้ลืมไปเองนะคะ แต่เป็นทักษะที่เราต้องแบบต้องตั้งใจทำต้องฝึกฝน
ถูกต้องเลยครับ มันคือการที่เราต้องตั้งใจกลับไปทบทวน แล้วก็เหมือนกับทิ้งกรอบความคิดเดิมๆ ทักษะเดิมๆ หรือแม้แต่ความเชื่อเก่าๆ ที่มันเคย work ในอดีต แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่แล้ว อาจจะกลายเป็นตัวถ่วงเราด้วยซ้ำ แหล่งข้อมูลที่เราศึกษานี่ย้ำเลยนะครับว่า อุปสรรคสำคัญเลยนะ ต่อความก้าวหน้าในอนาคตเนี่ย อาจจะไม่ใช่การที่เราไม่รู้อะไรบางอย่าง แต่เป็นการที่เราไม่สามารถปล่อยวางสิ่งที่เรารู้ แต่มันล้าสมัยไปแล้วมากกว่า อันนี้คือหัวใจเลยของการปรับตัวในโลกที่มันแบบเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆครับ
หัวประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าการ unlearn เนี่ยมันก็ช่วยให้เราต่อสู้กับพวกอคติทางความคิดหรือ cognitive biases ที่มันฝังอยู่ในตัวเราได้ด้วยสิคะ อย่างเช่นแบบการที่เรามักจะหาแต่ข้อมูลที่มายืนยันสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้ว ที่เรียกว่า confirmation bias ใช่ไหมคะ หรือว่าการที่เราไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแบบ status quo bias อะไรพวกนี้
ใช่เลยครับ เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เลย การ unlearn เนี่ยคือกระบวนการที่เราต้องกล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ เคยทำมาจนชิน แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แหล่งข้อมูลก็เน้นย้ำเรื่องนี้เหมือนกันว่า ต้องอาศัยสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน ที่เขาเรียกว่าความปลอดภัยทางจิตใจ
อ๋อ ความปลอดภัยทางจิตใจ
ครับ คือบรรยากาศที่เรารู้สึกว่า เออ เราปลอดภัยพอที่จะยอมรับว่า เฮ้ย วิธีเดิมมันอาจจะไม่ work แล้วนะ หรือเรื่องนี้ฉันต้องเรียนรู้ใหม่ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตำหนิ หรือว่าดูไม่ดีอะไรแบบนั้นครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันต้องมีพื้นที่ให้ลองผิดลองถูก ให้ยอมรับว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดเดิมๆได้ แต่ทีนี้ถ้าเรามัวแต่จะ unlearn จะทิ้งของเก่า แล้วความรู้พื้นฐานล่ะคะ หรือความสามารถในการคิดวิเคราะห์ต่างๆ มันจะทำงานยังไง ถ้าในหัวเราเหมือนไม่มีข้อมูลอะไรเป็นฐานเลย
นั่นเป็นข้อควรระวังที่สำคัญมากครับ แหล่งข้อมูลก็ไม่ได้บอกให้เราลืมมันไปซะทุกอย่างนะครับ ความจำเนี่ยยังไงก็ยังเป็นรากฐานที่ขาดไม่ได้เลย เราจะคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking ได้ยังไง หรือจะประเมินข้อมูลใหม่ๆ ที่เข้ามาได้ยังไง ถ้าเราไม่มีฐานความรู้เดิมในสมองเอาไว้อ้างอิงเลย ถูกไหมครับ ความเชี่ยวชาญหรือสัญชาตญาณต่างๆ เนี่ย มันก็มาจากการสั่งสมความรู้ในความจำระยะยาวของเรานี่แหละครับ ต้องระวังเหมือนกันนะครับ กับสิ่งที่เรียกว่า the Google effect
The Google Effect.
ครับ คือการที่เราพึ่งพาการค้นหาข้อมูลจากข้างนอกมากเกินไป จนบางทีมันอาจจะทำให้การคิดของเรามันตื้นเขินลงโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ครับ แบบว่าเอะอะก็ถาม Google อย่างเดียวเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนเราต้องหาจุดสมดุลให้เจอให้ได้เลยนะคะ แล้วเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ควรจำ เมื่อไหร่ควรปล่อยผ่าน หรือเมื่อไหร่ถึงเวลาที่ต้อง unlearn จริง
คำตอบที่แหล่งข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นชี้ไปในทางเดียวกัน ก็คือทักษะที่สำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่า อภิปัญญาหรือ metacognition ครับ
ๆ อภิปัญญา metacognition
ครับผม
มันคือความสามารถในการรู้ว่าเรารู้อะไร รู้ว่าเราไม่รู้อะไร แล้วก็จะจัดการกับความรู้หรือไม่รู้นั้นยังไง ให้คิดภาพเหมือนเรามีผู้จัดการความรู้ส่วนตัวอยู่ในหัวเราเองเลยครับ คอยช่วยตัดสินใจอย่างมีกลยุทธ์ว่า อะไรคือความรู้ที่เป็นแก่น เป็นพื้นฐานสำคัญที่เราต้องจำให้ขึ้นใจต้องฝังไว้ในหัวเลย ข้อมูลแบบไหนที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ หรือว่าเข้าถึงได้ง่ายมากๆ อันนี้อาจจะแค่รู้แหล่งที่มา หรือใช้เครื่องมือช่วยจำภายนอกก็พอ แล้วก็กรอบคิดหรือทักษะอันไหน ที่มันเก่าไปแล้วจริง ๆ มันไม่ work แล้ว ถึงเวลาต้อง unlearn เพื่อเปิดที่ว่างให้กับสิ่งใหม่ ๆ ที่จำเป็นกว่า นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนตัวเองจากแค่เป็นผู้รู้ knowledge ไปสู่การเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learner ที่สามารถบริหารจัดการองค์ความรู้ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ พอฟังเรื่อง metacognition จากข้อมูลแล้วทำให้ฉุกคิดเลยค่ะว่า มันไม่ใช่แค่การรับข้อมูลเข้ามาเฉยๆ แต่คือการที่เราต้องบริหารจัดการข้อมูล และความรู้ในหัวเราอย่างจริงจังเลยนะคะ สรุปแล้วก็คือ การลืมอย่างมีกลยุทธ์ โดยเฉพาะการ unlearn เนี่ย บวกกับทักษะอภิปัญญาหรือ metacognition คือกุญแจสำคัญมาก ๆ เลยในยุคนี้ ซึ่งมันเข้ามาเสริม ไม่ใช่มาทดแทนความสามารถในการจำของเราถูกต้องไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นการยกระดับทักษะการเรียนรู้ของเราให้เท่าทันโลกยุคปัจจุบันครับ แล้วก็อาจจะขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลให้พวกเราได้ลองไปคิดต่อกันนะครับ คือเขาตั้งคำถามว่า ในโลกอนาคตข้างหน้าเนี่ยที่ AI มันอาจจะเก่งมากๆ จนทำหน้าที่เหมือนหน่วยความจำภายนอกที่สมบูรณ์แบบให้เราได้เลยจำได้ทุกอย่างไม่เคยลืม แล้วอะไรล่ะครับที่จะเป็นคุณค่าเฉพาะตัวของมนุษย์เรา บางทีนะครับ มันอาจจะเป็นความไม่สมบูรณ์แบบของความจำมนุษย์เรานี่แหละ
ความไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ ความสามารถในการลืม เพื่อให้อภัยกัน ลืมเรื่องราวร้ายๆ เพื่อเยียวยาจิตใจตัวเอง หรือแม้แต่ลืมเรื่องบาดหมางเล็กๆ น้อยๆ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่อาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ทำให้เรายังคงเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง และเป็นสิ่งที่ AI อาจจะเลียนแบบได้ยากมากๆ หรือว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการผกผันของคุณค่า value inversion ที่ข้อจำกัดหรือความไม่สมบูรณ์แบบของเราในวันนี้ อาจจะกลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดของเราในอนาคตก็ได้นะครับ